สวัสดีครับหมอทูนะครับแห่งโรงพยาบาลสัตว์คริสตัลเพนนะครับอยู่ที่รามอินทรา34 แยก 14 นะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาพูดถึงการที่ว่าระบบในโรงพยาบาลของที่คริสตัลเพชรเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างในการฆ่าเชื้อหรือการคัดกรองคนไข้ที่เข้ามานะครับคือในโรงพยาบาลเหมือนที่เราทราบอยู่แล้วว่าที่เนี่ยจะไม่ค่อยมีกลิ่นอะไรเพราะว่าเรามีระบบกรองต่างๆที่เรานำมาใช้ตั้งแต่สมัยโบราณนะฮะตลอด 10 ปีที่ผ่านมาก็คือจะมีตัวอย่างเช่นในระบบอากาศต่างๆในของโรงพยาบาลก็คือเป็นระบบ UV ฆ่าเชื้อนะครับเพราะฉะนั้นคือในระบบแอร์ทั้งหมดของในโรงพยาบาลจะมีการฆ่าเชื้อด้วยแสง UVC นะครับแล้วก็ที่เราไม่มีกลิ่นเลยก็เหตุผลเพราะว่ากลิ่นพวกนี้จะถูกการกรองโดยการที่ใช้ carbon filter ในการกรองนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นในส่วนของที่เป็นห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลเราเป็นห้องผ่าตัดเป็น clean room แท้ๆคลาสหมื่นคำว่าคลาสหมื่นตรงนี้คือความหมายคือ ใน1ลูกบาศก์ฟุตนะฮะจะมีอนุภาค 0.5 ไมครอนไม่เกิน 10,000 ชิ้นซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับเป็นมาตรฐานสากลและก็ในห้องผ่าตัดเองก็จะมีการควบคุมความดันความชื้นทางการไหลของอากาศทั้งหมดนะครับรวมถึงมีการหลอด UVC ในการฆ่าเชื้อ HEPA filter นะครับซึ่งเวลาที่การกรองก่อน HEPA filter จะมี Pre filter Medium filter แล้วก็ HEPA filter ระบบ 3 ชั้นนะครับรวมถึงพื้นถ้าเราไปดูในห้องผ่าตัดจริงๆจะพบว่าพื้นเนี่ยเป็นลายต่างๆแต่ลายที่เกิดขึ้นไม่ใช่ลายที่ทำมาเพื่อความสวยงามแต่ลายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือเป็นลายสำหรับเป็นคาร์บอนที่ป้องกันการเกิดไฟฟ้าสถิตสำหรับเวลาที่แพทย์หรือสัตวแพทย์ในการทำงานในห้องผ่าตัดครับผมนะครับคราวนี้ในส่วนของที่ตอนนี้มีปัญหาเรื่องของโควิด -19 เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็มีมาตรการเพิ่มขึ้นมาหลายๆรูปแบบนะครับรวมถึงเช่นที่ 1 ก็คือว่าเราเพิ่มเป็นการคัดกรองคนไข้หรือผู้ป่วยหรือว่า เจ้าของสุนัขก่อนที่จะเข้ามาในโรงพยาบาลในการที่วัดคนไข้คราวนี้สิ่งที่ผมเล็งเห็นก็คือว่าผมมองว่าถ้าเรามานั่งเอาปืนเลเซอร์ยิงที่คนไข้ไปเรื่อยๆตลอดเนี่ยผมมองว่ามันก็ดูไม่เป็น professional เนาะในความรู้สึกผมก็เลยคิดว่าผมก็เลยเลือกที่เป็นระบบ AI เข้ามาช่วยนะครับซึ่งระบบ AI ตัวนี้ก็คือเหมือนที่จะได้เห็นภาพต่อไปก็คือในส่วนของที่ว่าเวลาคนไข้เข้ามาปุ๊บนะฮะเขาสามารถที่มายืนสแกนแล้วเครื่องก็จะบอกเลยว่าเอ๊ะคุณอุณหภูมิปกติไหมนะครับหรือว่าคุณต้องสวมแมสหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันตอบโจทย์ในเรื่องของตรงนี้นะครับในขณะเดียวกันคือเวลาที่ทุกๆเย็นนะฮะของโรงพยาบาลจริงๆทุกประมาณ 5-6 ชั่วโมงเนี่ยห้องไหนที่ไม่ได้ใช้งานในโรงพยาบาลเนี่ยก็จะเปิดระบบ UV ฆ่าเชื้อตลอดเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับแล้วก็รวมถึงว่าตอนตกเย็นๆเนี่ยเราก็จะมีการพ่นก่อนปิดร้านนะฮะเราก็จะมีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อถ้าสมมติเราได้ไปดูในห้องที่เป็นห้องสัตว์ติดเชื้อเนี่ยนอกจาก UV filter แล้ว carbon filter แล้วก็จะมีระบบพ่นละอองฝอยนะครับซึ่งละอองที่ฝอยที่พ่นเนี่ยก็คือต้องมีปริมาณที่เล็กมากเพื่อที่แบบว่าสามารถที่จะไม่ถึงขั้นว่าโดนแล้วตัวเปียกแต่สามารถที่จะฆ่าเชื้อได้จริงจังรวมถึงการพ่นฆ่าเชื้อในที่ทำงานในห้องต่างๆเพิ่มเข้าอีกอันหนึ่งก็เป็นมาตรการที่โรงพยาบาลเพิ่มขึ้นมาในช่วงของที่มีโควิด -19 เนี่ยครับ สุดท้ายนะครับก็ขอฝากไว้แล้วกันครับว่าคือผมคิดว่ายังไงเราก็ต้องผ่านไปด้วยกันนะครับในเรื่องของโควิด -19 นะครับที่เราเจอกันอยู่ทุกวันนี้นะครับแต่สิ่งที่ต้องผ่านไปได้คือการที่เราต้องมีคัดกรองโรคที่ดีการที่เราต้องมีความวัดอุณหภูมิที่ดีนะครับแล้วก็การป้องกันตัวเองที่ดีเพราะฉะนั้นคือผมคิดว่ายังไงเราก็จะผ่านไปด้วยกันครับผม